สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับV Starter Deck Evolution นะครับ เป็น Deck Starter นะครับ เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ในชุด Sword and Shield นะครับ นี่ นะครับ นี่คือออกมานานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มานะครับ เพราะว่ามันติดโควิดนะครับ <laughs> นะครับ ก็อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจครับให้กับหมอพยาบาลนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ที่เล่นการ์ดออนไลน์ทุกๆคนนะครับ ก็เราจะผ่าน ช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะออกจากบ้านยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ก็อย่างที่เรา ชาวโปเกมอนนะครับ รู้กันอยู่นะครับ ก็คือชุดนี้มันเป็นกล่องนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นกล่องเริ่มต้นใหม่นะครับ หรือเป็นผู้เล่นเก่าก็ดีนะครับ ที่อยากจะได้การ์ดใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีของใช้งานมากมายนะครับ เพราะว่ามี ที่เขาหากันเลยครับ ก็คือเพราะว่า หนึ่งที่ผมอยากได้คือหนึ่งคือเหตุผลว่าในชุด e b u Hero เนี่ย ในชุด e b u Hero เนี่ยมันหาของยากมากนะครับ แล้วก็ในเนี้ยมีตัวโปเกมอน VMAX ในชุด e b u Hero ด้วยนะครับ ก็คือ มีประมาณ 4 ตัวมั้ง Booster Thunder Shower นะครับ แล้วก็เขาออกร่าง VMAX มาในนี้ด้วยนะ แล้วก็ เอฟี่นะที่ออกร่าง VMAX 4 ตัวนะ ออกร่าง VMAX ใหม่มาในกล่องนี้นะครับ แต่ว่ามันสุ่มนะ แล้วก็ในชุดบัตรเด็กนะครับ ในชุดบัตรเด็กก็คือ หอกหิมะขาวและพูดทมินเนี่ย เขาก็เอามาลงในกล่องนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่อยู่ข้างๆนี่ผมได้ข้อมูลมาจากไหนอยู่ในนี้ นี่เห็นไหม Shower นะครับ Thunder เอฟี่ แล้วก็บัตรเด็กนะครับ นี่เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ มา2ชุดประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าโชคดีมี VMAX นั่นนี่คือร่าง VMAX เนี่ยในนี้นั่นเองนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับ ก็จะใน1กล่องเนี่ย1กล่องก็จะมีทั้งหมด10 เด็กนะครับ 10 เด็กก็จะมีสุ่ม ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า ในเนี้ยเพราะว่าเราก็เป็นสายแบบว่า เปิดไม่รู้ว่าเราจะมีดวงแค่ไหนนะครับ ก็เลยเปิดทั้งแถวเลยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ป้องกันดวงว่าเราจะไปสุ่มอะไร <laughs> เราจะไม่ได้ VMAX นะครับ อันนี้อาจจะเป็นมีการันตี VMAX แน่ๆนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่า เราคงจะแบบ ไม่ดวงย่ำแย่ขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเพื่อนๆเช็คนะครับ ก็คือว่านี่ครับ ตรงนี้ครับ ก็จะ มีแบบร้านค้านะครับ เขาก็จะไม่แกะเลยนะครับ เห็นปะ มันแงะไม่ได้นะครับ มันแงะไม่ได้ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ครั้งเดียวปื๊ดออกมานะครับ สติ๊กเกอร์ก็แข็งแรงนะครับ แล้วข้างๆข้างล่างก็จะไม่มีสติ๊กเกอร์นะ เขาพับไว้นะครับ แงะก็ไม่ได้นะครับ มันก็ แน่นหนานะครับ เห็นปะ แงะไม่ได้แงะได้ไงครับ เห็นปะ แงะไปก็จะรู้หมดเลยนะครับ แงะไปแงะไปก็จะรู้หมดเลยว่าอ้าว แงะไปนะครับ ก็จะไม่มีรอยพับรอยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ โอ้ยากยากยากนะครับ เนี่ยเพราะมันไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ กรีดเลย กรีดเลยนะครับ กรีดแล้วปึ๊บเนี่ยนะ กรีดครั้งเดียวนะครับสกิด ปึ๊บเนี่ยนะ ป๊าบนะครับ10กล่องนะครับมา ปึ๊บ เรียงนะครับเรียง กล่องที่1นะครับกล่องที่1หน้าสุดนะครับ มันไม่มี pattern หรอครับแต่ว่าผมจะ เผื่อเพื่อนๆแบบเฮ้ยมันมี pattern หรือเปล่ากล่องแรกสุด กล่องแรกสุด นะ5แล้วก็นี่ไปเลยครับ เผื่อเพื่อนบอกเฮ้ยกล่องแรกสุดเนี่ยได้ VMAX อะไรนู่นนี่นั่นผมไม่รู้นะไม่มี pattern อะไรทั้งสิ้นนะครับโปเกมอนไทย นะครับผลิตจาก จังหวัดญี่ปุ่น <laughs> ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ส่งมานี่ครับ ธาตุน้ำนะครับเอ๊ะธาตุน้ำนี่ shower หรือเปล่านะครับ shower ไหม ไม่รู้ จำไม่ได้ <laughs> ไม่คือ คนอื่นทำการบ้านมานะครับแน่นหนามากนะครับผม โคตรมือใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ธาตุน้ำนะครับมารีนนะครับมาริน ปึ๊บ มารินนะมี2ร่างมั้งนะครับโกดักนะครับ มีควิกบอลนะเมลอนเอ้ยอันนี้ ถ้าอย่างนี้เป็นบัตรเด็กแน่นอนใช่ต้องใช้แน่ๆบัตรเด็กม้าขาว นี่เนี่ยใช่ไหม เพราะว่าจริงๆมีเมลอนนะครับเมลอนใช้งานได้นะเดี๋ยวเป็นเมลอนนะครับใช้งานได้นะครับ บัตรเด็กร่างขี่ม้าขาวนะครับ แล้วก็มีของใช้งานอยู่พอสมควรนะครับเป็นกระตักเลย รับรองว่ามีโห อย่างโหดมีเลเวลบอลด้วยนะ นี่กล่องที่1นะครับอยู่ริมสุดนะครับถัดมากล่องที่2นะครับ ไม่มีการ สลับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ กล่องที่2ครับ บัตรเด็กร่างขี่ม้าเขานี่ในท่าของเดี๋ยวดูถูกนะครับพายุหิมะนะครับ กระจายสองน้ำแล้วก็ใสนะครับ กระจาย damage ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับตี3จี้นะครับ140นะ ถือว่าเอ้ย โอเคเลย วิพลังจิต หรือว่าจะเป็นม้ามืดนะครับม้าดำม้าจิตนะครับ มาร่างขี่ม้าดำหรือเปล่านะครับ ม้าจิตหรือเปล่านะครับ ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะ อาจจะใช่นะครับ ต้องใช่แน่ๆนะครับ ใช่หรือเปล่า เราดูกันนะอะนะจ๊ะอึ๊บ ทึบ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 อาบูรีนะครับอ๋อมีเครเซเรีย เฮ้ย อันนี้ให้ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มีคริสตัลหมอกกระป๋องน่าสงสัย อันนี้น่าสงสัยจริง น่าสงสัยจริงๆนะครับ อุ๊ย โอ้โห มาแล้วครับ VMAX เป็นเอฟี่นะ อุ๊ย เอฟี่ VMAX นะ นี่ โอเค โอ้โห ให้ Level Ball ด้วย นี่ Level Ball 2อะนะ โอ้ใช่ ถือว่ายังโหดเลยนะ นี่กล่องที่2นะครับ นี่ คือ อันก่อนนี่ผมไม่แน่ใจผมได้ VMAX เท่าไหร่นะเอ้ย ผมมี VMAX คลิปก่อนผมมี VMAX ป่ะ มีดิ ที่เป็น Climax ก็น่าจะได้สัก2 3 อันมั้ง3 หรือ 4 อันนี้แหละมั้ง ไม่รู้ว่ากล่องนี้จะได้เท่าเดิมเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งก็ตอบไม่ได้ว่าจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะมันก็สุ่มอะครับ มันก็สุ่ม อุ้ย แต่นี่เป็น มัดแม็กนะครับ มัดแม็ก ธาตุไฟเนาะ เราก็จะลุ้นแบบ เฮ้ย booster แน่นอน และมันก็คือ มันก็คือ booster โห ของจริงนะฮะของมัด booster มีอะไรเป็น secret ออกไม่มีนะครับ ติดกันนะครับเห็นป่ะติดกันนะติดกันนะเห็นป่ะมันจะเป็น pattern หรือเปล่ามันจะเป็น pattern ได้ไงถ้ามันติดกันใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ pattern นะครับ มันจะไม่ใช่ pattern ได้ยังไงนะครับนี่ครับ ฮิเมกะนะครับ ฮิเมกะก็ เป็นไปได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นแบบโอ้โห เซเลบี้หรือเปล่าครับเซเลบี้หรือเปล่าใครจะรู้นะครับฮิเมกโอ้นี่ครับวาตาชิรากะนะครับ สารุต ควิกบอลอุปกรณ์เรียนรู้ และเขาคือนี่ไง เซเลบี้นะครับเซเลบี้ เขามาแล้ว เขามาแล้วนะเซเลบี้ให้อะไรครับโอ้โหให้เลเวลบอล นี่เซเลบี้นะครับ เซเลบี้ในภาค Gold Silver นะครับ หาแบบ พลิกตลับเกมหาเลยครับไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าครับ หายากมากหายากมากๆนะครับ หายากจัดๆนะครับ อุ้ย มืด รัชนะครับ เซอร์ไนท์นะครับนะโอ้โหให้เคเซเรียมานะครับพลังจิตนะครับคริสตัลหมอกครบนะครับ และเขาคือบัตเดรกโอ้หมาดำนะครับ หมาดำโอ้โหให้เลเวลบอลอีกด้วยนะครับมีเลเวลบอลนะ โอ้โหผม เคยตามหานะครับ ตามหาซื้อจะซื้อนะครับนี่ครับ ห้าแรกนะครับห้าแรกติดติดกันเลยนะครับติดติดกันเลยนะครับ VMAX ออกมา2นะครับ VMAX ออกมา2นะครับ VMAX ออกมา2โอ้นี่ครับ ซูนาบานะครับถ้าเมื่อกี้นี้ซูนาบานี่น่าจะเป็นเอฟี่หรือเปล่าใช่ไหมเอฟี่มั้งนะจำไม่ได้ เพราะลืมแล้ว น่าจะใช่แหละเพราะว่า ไม่คุ้น ต้องคุ้นนะครับซูนาบาแล้วก็นี่ครับเอเซเรียแล้วก็กระป๋องน่าสงสัย แล้วก็นี่ครับเอฟี่นะครับนี่ครับ3อันนะครับเอฟี่นะ นี่นะ1 2 3 4 5 6นะครับ นี่ครับ อันที่7นะครับ นี่ครับแล้วก็ธาตุน้ำนะ ในธาตุน้ำผมสปอยก่อนนะครับเป็นตัวว่ายน้ำปอมแปมปอมแปมนะครับ นี่ครับ มิสซิโกโร่นะครับ แล้วก็ รากาชนะครับ มี ลูรีนะนะครับและก็เขาก็คือโอ้กราเซียนะครับ นี่ครับกราเซียนะครับ เฮ้ยแต่กราเซียให้นี่เป็น อ๋อให้ Revival Set นะครับ ให้ Secret Normal เป็นอะไรไม่มีนะ ให้นี่มาไหมอ๋อให้พวก Quick Ball Quick Ball อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ โอเค นี่ เดี๋ยว3กล่อง เริ่มจะเอื้อมมือแล้วมันไกลนะครับ นี่ จึ๊บ จึ๊บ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 นี่ วิ ยูกิวาราชิยูกิวาราชินี่น้ำอีกแล้ว เฮ้ยการนี้ต้องเป็น Shower แล้วสิถ้าผมเดาไม่ผิด เพราะตัวนี้ตอนแรกคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น ของกราเซียนะครับ ยูกิมิโนะวาราชินะครับเมนไทนะครับเมลอน นะครับ ฟึบและก็อันนี้ก็คือหน้า Shower to Shower นะครับ โอ้โหมานะครับให้เมลอนด้วยนะใน นี้นะครับเมลอนนะครับโอ้โหนี่เห็นไหม ปึ๊บนะครับ4โหดจัดนะครับโหดจัดจัด จัดว่าโหดจัดจัด อันนี้ก็ธาตุน้ำอีกแล้ว อะไรอะธาตุน้ำเยอะจัด นี่คืออะไร โอกามาโล นี่คือธาตุน้ำ เฮ้ยธาตุหิน อ้าว ไม่ใช่หินธรรมดานี่คือต่อสู้มาคุวะด้วยเอาไปเล่นไป และนี่คือ โอ้โอ้โหผมลืมคิดไปเลยว่าเขามีซาไดจาด้วย นะครับมีซาไดจาด้วยนะครับลืมไปนะครับ และสุดท้ายนะครับนี่ นะครับ นี่มาแล้วครับ น่าจะเป็นซาเดจาอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็เป็นทั้งหมดก็จะมี VMAX ทั้งหมด โอ้ VMAX 4 เลยนะ เห็นไหม ด้วยความที่เราแบบ สาย Play Safe นะครับ นี่ครับ สาย Play Safe นะครับ เราก็จะมี VMAX ที่เป็น โอ้ มี Level Ball นะ นี่มี Level Ball ไหม มีไหม มีไหม ไม่มีครับ มี Survival Set นะครับ ไม่มี นะครับ Secret ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ก็ ไม่มี แพทเทิร์น เหมือนจะไม่มี ไปกอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 6 8 โหมันก็แปลกๆเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ก็ มันก็ จริงๆก็คือ ถ้าจะเปิดครึ่งแรก สมมติเปิดครึ่งแรกก็ได้2นะเห็นไหมครับ เปิดครึ่งหลังก็ได้2เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ แต่ว่า ก็ คุ้มอยู่นะครับ ก็มันก็จะมีชุดถ้าผมมองว่าในชุดของ Ebu Hero มีอยู่กี่ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัว เห็นไหมครับ 5 ตัวในชุด Ebu Hero แล้วก็ชุดทองหิมะนะครับ หรือชุดเก่ากว่านะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 5 เฮ้ย ครึ่งครึ่งพอดี ครึ่งครึ่งพอดีเขาจัดอยู่ในโซนที่แบบว่าสมดุลนะ ออกมาได้สมดุลนะครับ ก็ เฮ้ย ถ้าสมมุติว่า เอาแบบคิดง่ายๆนะครับ คิดง่ายๆ เปิดไม่เกินนะ ไม่เกินสักสามแถวอะ 3แถวอะ เอาแบบพูดตรงๆเลยนะ แบบถึงจะแบบโหดร้ายมากๆ เปิดไม่เกิน3แถว เราอาจจะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นสายอีบุยเลยนะ เพราะว่า มันก็เพราะว่าอาจจะจบได้นะครับ เพราะว่าเล่นสายอีบุยอาจจะจบได้ เพราะว่ามันจะมีพวกเนี้ย อาจจะได้ละ อย่างน้อยๆ สัก2คู่ขึ้นไปนะครับ 3แถวอะ หรืออาจจะ2แถวแล้วอะ พึ่งดวงอะ ได้แล้วครบแล้ว อย่าง ดีไม่ดีผมจบได้เลยนะ อีบุยเนี่ย แถวเดียวผมได้แล้ว เอฟี่ พอเล่นได้แล้วเด็กหนึ่งเห็นไหม ได้2คู่ครบแล้ว ได้เด็กหนึ่งแล้ว ประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าจะเล่น สมมติอยากได้ booster เงี้ย ผมไม่ได้ละ ผมต้องหาอีกสักแถวหนึ่ง แล้วก็ลุ้นว่าต้องได้ booster อีกสักชุดหนึ่งอะ พอที่จะเล่นได้นะครับ หรือว่า เฮ้ย อยากโหย เราแบบ ต้อง full นะ อะไรเงี้ย แล้วก็ ไปเปิดอีก2แถวเลย หาจนได้นะครับ หรือว่าจะไปอีกแถวหนึ่งแล้วได้2 deck แล้วได้ full เลยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าจะไปเล่นแบบพวกบัตรเล็กหรือในชุดเก่าเงี้ย ผมว่าไปหาซื้อ ในกล่องเก่าๆดีกว่า อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวกล่องเก่าๆเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็ เราได้มาถือเป็นผลพลอยได้มากกว่านะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นความสามารถใหม่นะครับ มันก็ไม่แย่นะ ผมมองอย่างนี้เลยดีกว่า มัน ต่างคนต่างความคิดว่าเอ้ยอาจตัวเก่าอาจจะเก่งกว่าหรืออะไรไง มันใช้ตามสถานการณ์นะครับ ในทั้งม้าดำแล้วก็ม้าขาวอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นดีกว่า ส่วนตัวอื่นก็ผมละในฐานที่เข้าใจนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โปเกมอนไม่มีผิดมีถูกนะจัดเด็กนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่รับดูจนจบนะครับ ก็ ผิดถูกประการใดในที่ที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็ในส่วนของผมเองนะครับ ผมก็ ไม่ได้เป็น pro player หรืออะไรยังไงครับ ผมก็เป็นแค่นักรีวิวธรรมดานะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับดูจนจบนะครับ ผิดถูกไงขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ